สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่มาเล่นให้ฟังกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเลกแรกนะรอบรองชนะเลิศนะครับเอซีมิลานเปิดบ้านรับเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับเพื่อเตะเวลา 2:00 ราคาตอนนี้ทีมเยือนอินเตอร์นะครับต่อปอ-5นะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเป็นศึกมิลานดาร์บี้แมตช์นะครับซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์นอกรอบที่เจอในรายการแชมเปี้ยนลีก ถ้าใครเป็นฝ่ายกำชนะโอกาสผ่านเข้ารอบชิงมีสูงมากแน่นอนครับเชื่อว่าเกมนี้จะสูสีแบบสุดๆครับเพราะเป็นเกมดาร์บี้สถิติและฟอร์มการเล่นปัจจุบันแทบเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เลทเปิดไม้อินเตอร์ต่อปอแนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้าน AC ดีกว่าครับเพราะเป็นเกมนับสำคัญศึกแห่งศักดิ์ศรีครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนน่าจะไปวัดกันในจังหวะที่เกิดขึ้นในเกมจริงๆนะครับว่าใครจะเฉียบคมกว่ากันแต่เชื่อว่าเกมแรกไม่น่าจะมีใครอยากเพลี่ยงพล้ำครับเป็นฝ่ายเสียเปรียบก่อนแน่นอนรูปเกมน่าจะตึงเครียดมากๆครับโอกาสเท่าๆกันครับดังนั้นแนะนำว่าอยู่รองมองว่าเกมนี้จะเฉือนกันไม่ลงครับไปลุ้นกันอีกทีในเลกที่2เพราะฉะนั้นคู่แรกลองที่เอซีมิลานนะครับ คู่ที่2นะครับข้ามไปที่บอลบราซิลนะครับฟลาเมงโกเปิดบ้านเยือนของโกยาสตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านฟลาเมงโกต่อลูกครึ่งนะความน่าจะเป็นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพความมั่นใจเนี่ยย่ำแย่พอกันครับแม้ทีมเยือนโกยาสเนี่ยจะเพิ่งพ่ายยับเยินเพราะเหลือ10คนให้กับพาเมลัสมา0-5นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะสู้ไม่ได้นัดนี้นะครับแถมเรทที่เปิดออกมาสูงมากนะครับน่าจะเป็นเกราะกำบังให้แฟนๆอุ่นใจพอสมควรสอดคล้องกับเจ้าถิ่นฟลาเมงโกนะครับมาพร้อมกับผลงานแพ้รวด3หนท้ายในลีกนะครับโดนยิงไปร่วม7เม็ดนะครับดูเหมือนว่าเกมรับจะเป็นตัวถ่วงที่ทำให้เขาไม่สามารถเก็บแต้มได้นะครับฉะนั้นก็มีโอกาสไม่น้อยครับที่โดนทีเด็ดจากทีมเยือนเล่นงานนะครับจริงอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ผู้มาเยือนจะบุกมาเก็บ3แต้มนั้นไม่มีนะครับแต่ในมุมแพ้น้อยหรือเสมออาจจะเกิดขึ้นได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นคู่ที่2ลองที่โกยาสนะครับ คู่สุดท้ายครับยังอยู่ในบอลบราซิลนะครับคูเซโลนะครับเปิดบ้านรับคำเยือนของฟูมิเนเซ่นะครับตั้งแต่เวลา 7:30 นะครับราคาตอนนี้ทีมเยือนฟูมิเนเซ่นะครับต่อปอ-5นะความน่าจะเป็นของคู่นี้นะครับคูเซโลเนี่ยออกตัวโค้งแรกได้อย่างร้อนแรงนะครับ5เกมแรกเก็บชนะถึง4ยิงได้ถึง8นะครับและเสียลูกเดียวรวมถึงเกมในบ้านเนี่ยชนะ2แมตช์รวดนะครับส่วนทางฟูมิเนเซ่เนี่ยช่วงหลังเริ่มแผ่วนะครับเก็บได้คะแนนเดียวตลอด2นัดหลังสุดนะครับรวมถึงเกมเยือนล่าสุดก็ไปโดนฟอนตาเลซ่านะครับถลุงออกมา 2-4 สภาพจิตใจนะครับวันนี้คูเซโลย่ำแย่ครับดังนั้นโมเมนตัมและผลงานต่างๆนะครับเจ้าบ้านข่มพอตัวเพราะฉะนั้นที่ราคาปอลองไปที่คูเซโลนะครับจบแล้วนะครับ3คู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับลองที่เอซีมิลานคู่ที่2ลองที่โกยาครับคู่สุดท้ายลองที่คูเซโลครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ